กรี๊ด ดาราสาวหน้าเด็ก ฟิตร่างกาย เตรียมมีน้องให้ลูกชายแล้ว อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของก้อย รัชวิน ตูน บอดี้สแลม ทั้งคู่แต่งงานและมีทายาทด้วยกันหนึ่งคน เป็นลูกชาย ตั้งชื่อน้องทะเล หลังจากที่สาวก้อยคลอดน้องทะเล พวกเขาก็ใช้ชีวิตกันอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ห่างหายจากหน้าจอ แต่ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากอินสตาแกรม เราจะเห็นโมเมนต์อบ
โมเมนต์มุ้งมิ้งของก้อยและตูน จนถูกเชียร์และลุ้นมีทายาทคนที่สอง และล่าสุดสาวก้อยก็ได้โพสต์อินสตาแกรมเผยภาพฟิตหุ่นพร้อมแคปชั่นบอกว่า Consistency is the key to the everything หลังจากเพียงให้นมลูกมาครบหนึ่งปีสองเดือน มีนมแม่สต็อกไว้ให้น้องทะเลดื่มต่อไปอีกเรื่อยๆ ได้สำเร็จ ช่วงนี้แม่เริ่มมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น ได้ออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอมากขึ้น น้ำหนักกลับมาเท่าเดิมก่อนจะมีน้อง ถึงจะไม่มีลีนเท่าตอนที่เข้ายิมและวิ่งเยอะๆ แต่ก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงมีพลัง คงเพราะได้อุ้มเจ้าลูกตุ้มจิ๋วสิบกิโลทุกวันก็เหมือนกับได้ออกกำลังกายไปในตัว เตรียมฟิตร่างกายให้พร้อมจะได้มีน้องให้ทะเลไวๆ ขอให้แม่ทำสำเร็จด้วยนะ